เมื่อนี้สิเว้านิทานสู่ฟังเด้อญาติโยมสุปุโสกัน มีแต่นิทานดีๆเด้เออที่เล่าสู่ฟังเนี่ยมันเป็นนิทานชาดก อันนี้เรื่องนี้ก็ อ่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลพุ่นละที่เพิ่นเล่าไว้เนาะ บริเวณป่าหิมพานต์ เนี่ยมีช้างป่า อยู่โขลงหนึ่ง จำนวนนับเป็นแสนเสือกพุ่นละ อาศัยอยู่น้ำกันอย่างมีความสุข ในศาสตร์นั่นเนี่ยพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยเกิดเป็นช้างเผือก ขาวปลอดไปทั้งโตเลย แนมเบิ่งคือจังกับปุ้ยกองเงินบ่แม่นธรรมดาเด้คือจังกับกองเงิน ตาทั้งสองข้างกลมคือจังกับก้อนแก้วมณี หน้าแดงระเลือคือจังกับผ้ากำพ้นแดง ง่วงจะเง่าย่วยคือจังกับพวงเงินที่ประดับด้วยยศทองคำขาว เท่าทั้งสีแดงคือจังกับท่าด้วยน้ำคัง และกับเพิ่นก็มีชื่อในยุคนั้นสมัยนั้นว่าพญาศรีละวะ เนื่องจากว่าเพิ่นเป็นสร้างถือศีล นี่ล่ะพญาสร้างญาติย่อมสุปุโสกอนพญาสร้างเผือกว่าซั่นไป ในศาสตร์นั้นพระเทวทัตปัดเกิดเป็นพรานป่าบัดนี้เออ พระพุทธเจ้าเป็นอ่าเกิดเป็นสร้างเผือก พญาสร้างศรีละวะเนี่ย ที่บรรยายมานั่นล่ะ ว่ามีรูปร่าง สวยงามหลาย ถึงเข้าเติบโตเป็นสร้างนม ก็มีสร้างตั้งแปดหมื่นเสือกคุณเด้เป็นบริวารห้อมรอบ ต่อมาแบบนี้เกิดเบื่อหน่ายโครงสร้างที่รับผิดชอบดูแล เพิ่นก็เลยปลีกโตไปอยู่ตามลำพัง ต่อมามีพรานป่าเศร้าเมืองพาราณสีผู้หนึ่งเดินทางไปบริเวณป่าหิมพานต์ เพื่อหาเก็บผักผลไม้และก็ล่าสัตว์เลี้ยงชีพ พรานป่าผู้นั้นเขาก็ย่างไปเรื่อยๆจนเข้าไปในป่าเลิกพุ่นละ และก็เจอบ่ได้ว่าทิศใดมันเป็นทิศตะเวนออกหรือว่าทิศใดมันเป็นทิศตะเวนตก ทิศเหนือหรือว่าทิศใต้ เข้าไปในป่าหม่องนั่นเนี่ย แนมบ่เห็นบ่ฮู้เลยว่าซั่นไปเพราะว่ามันโอ้ยเออมันเป็นป่าเนาะกกไม้อีหยังต่างๆอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้พรานป่านี่หลงทางกลับเมืองพาราณสีกลับบ่ถูกบัดนี้ ตะเว้นมันค่อยต่ำลงทุกขณะ ป่าที่มืดครึ้มก็เริ่มหนาวเย็นหลายขึ้น เขาก็เลย เกิดความย่านความหวาดกลัวอย่างที่บ่เคยเป็นมาก่อนเลย และเมื่อบ่เห็นทางที่สิซอยตัวเองได้ก็ฮ้องไห้คร่ำครวญอยู่กลางป่านั่นแหละ พญาช้างสีละวะบัดนี้ ได้ยินเสียงคร่ำครวญของพรานป่าแล้วก็เกิดเลือตนสงสารคิดที่สิซอยเขา ก็เลยได้ย่างตามเสียงของเขามาและกับพ่อเขากำลังยืนฮ้องไห้คร่ำครวญดูเป็นที่น่าเวทนา พญาช้างก็คิดว่าอืมผู้ชายผู้นี้เนี่ยกำลังประสบความทุกข์ เฮานี่ต้องซอยเขาเด้ พร้อมกับความคิดนั่นก็ค่อยๆย่างเข้าไปหาพรานป่า ฝ่ายพรานป่าบัดนี้เห็นพญาช้างย่างมาใกล้ๆก็รู้สึกย้านก็เลยถอยหนี พญาช้างเห็นพรานป่าถอยหนีก็หยุดยืนแนมเบิ่งอยู่ซื่อๆ พรานป่าเห็นช้างหยุดก็หยุดบ้างและก็ขยับถอยหนีอีก เมื่อช้างขยับย่างเข้าหาพญาช้างเห็นพรานป่าถอยหนีก็หยุดยืนแนมอยู่ซื่อๆอีก พรานป่าพอเห็นอาการจังสัน ก็เริ่มคิดได้ว่าเอ๊ะ ช้างโตนี่มันมีท่าทางแปลกประหลาดแท้ เวลาเฮาหนีเนี่ยมันกลับหยุดเวลาเฮาหยุดเนี่ยมันกลับย่างเข้ามา สงสัยมันสิมาซอยเฮาเด้เนี่ยว่าซั่น สงสัยมันสิมาซอยเฮา เออเพิ่นก็คิดแล้วบาดนี้ พอคิดได้จังซี่เป็นอย่างไรล่ะ ก็เลยรวบรวมความกล้า ยืนท่าช้างซึ่งค่อยๆย่างเข้ามาใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะ พญาช้างย่างมาหยุดอยู่ใกล้ๆและก็สอดสายสายตาแนมเบิ่งแนมเบิ่งพรานป่าจักคราวหนึ่ง จากนั้นก็เลยได้ถามไป ช้างเว้าภาษาคนขึ้นเลย ท่านผู้เจริญ ท่านฮ้องไห้คร่ำครวญอยู่เฮ็ดอีหยัง พรานป่าก็รู้สึกดีใจที่ได้ยินเสียงช้างถามอย่างอ่อนโยนก็เลยตอบบอกไปว่าพญาช้าง ข้าพเจ้าฮ้องไห้คร่ำครวญก็เพราะกลับบ้านบ่ถือ ข้าพเจ้าหลงทางหลงจิตคงสิตายอยู่กลางป่านี่ล่ะ ท่านมาจากไสล่ะ โอ้จากเมืองพาราณสีพุ่น เออข้าพเจ้าเองก็บ่ฮู้จักดอกว่าเมืองพาราณสีอยู่หม่องใด แต่ว่าสิพาท่านออกไปให้ม่อมป่านี่ก็แล้วกันเนาะ จากนั้นท่านก็ค่อยๆหาทางกลับบ้านเองเด้อว่าซั่นโอ้ยขอบคุณท่านหลายขอบคุณขอบคุณพญาช้าง พญาช้างสีละวะ นอกจาก แสดงความกูหน้าที่สิพาพรานป่าไปส่งแล้วยังแสดงความเอื้อเฟื้อด้วยการให้พรานป่านี่ขึ้นขี่หลังของตนและก็พาไปขี่อยู่เลี้ยงน้ำและผลหมากรากไม้ป่าอย่างอิ่มหมีพี่มันและก็เลยพาออกมาส่งนอกเขตป่าหิมพานต์ เป็นจังไดล่ะ พญาช้างเนาะเออเพิ่นเป็นผู้ชำนาญ ชำนาญ ในเรื่องของเส้นทางเนี่ยเพิ่นชำนาญเพราะว่าเพิ่นอยู่หม่องหันมาดนมานานเด้ เพิ่นอยู่มาดนมานานเพิ่นก็เลยพายางลัดเลาะภูเขาป่าไม้ พอผ่านไปได้ครึ่งมือก็ไปฮอดไปถึงบริเวณ ตีนป่าหิมพานต์ และก็ค่อยๆย่อโตลงเพื่อให้พรานป่าลงได้อย่างสะดวก เมื่อพรานป่าลงมายืนทั้งพื้นดินแล้วพญาช้างสีละวะก็เว้าขึ้น บอกว่าท่านผู้เจริญ เลยป่านี่ไปหน่อยนึงก็สิเป็นทางใหญ่ ที่มนุษย์ย่างไปมากกัน ข้าพเจ้านี่เชื่อว่าทางสายนี่คงสิมีทางแยกไปเมืองพาราณสีเด้อ ข้าพเจ้าซอยทานเชื่อนี่เนี่ยก็บ่ได้หวังอีหยังตอบแทนดอก มีอยู่อย่างเดียวที่สิขอจากท่านก็คือว่า ท่านเนี่ยเออสิรับปากได้บ่ ท่านสิให้ข้าพเจ้าได้บ่เออมีอยู่อย่างเดียวที่สิขอจากท่าน โอ้ ขออีหยังว่ามาเลยว่ามาเลยท่านสิขออีหยังวะ คือจังสี ขอให้ท่านเนี่ยอย่าบอกเรื่องที่มาพ้อข้าพเจ้าเด้และก็อย่าบอกเรื่องที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่หม่องนี้เด้อว่าซั่น เท่านี้เองบอกว่าซั่นท่านป่าก็แสดงท่าทางรับคำขอร้องได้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  ข้าพเจ้านี่สิบ่บอกผู้ใดเลยถึงเรื่องที่มาพ้อท่านและก็เรื่องหม่องอยู่ของท่าน เออขอบคุณขอบคุณท่านหลายพญาช้างเว้าจบก็หันหลัง ย่างกลับเข้าป่าลึก บาดนี่ฝ่ายพรานป่าดิ ตลอดเวลาที่นั่งหลังพญาช้างออกมาจากป่านั่นก็ค่อยสังเกตหนทาง โดยอาศัยภูเขาหน่วยหน่อยๆและก็กกไม้เป็นเครื่องหมาย เขาคิดอยู่ในใจว่า จักมือหนึ่งเนี่ย เขาสิต้องกลับมาอีกสร้างโตนี่เนี่ยอู้ยง่ามันจังแม่นงามง่างามง่าสวย ถ้าผู้ใดต้องการซื้อเฮาสิมาตัดไปขายว่าซั่น แม้สิรับปากกับพญาช้างแล้วแต่ว่าพรานป่าก็บ่เคยคิดที่สิรักษาสัจจะ เพราะคิดแต่เพียงว่าพญาช้างนี่เป็นสัตว์ ดังนั้นเมื่อกลับไปฮอดเมืองพาราณสีแล้วมื้อหนึ่งคณะย่างไปตามท้องถนน เห็นพวกสร้างง่ากำลังเอาง่าช้างมาเฮ็ดเป็นรูปแปลกๆกับพลันคิดฮอดพญาช้างสีละวะ เขาก็เลยย่างเข้าไปถามพวกสร้างง่า บอกว่าท่านท่านอยากได้ง่าช้างกันบ่เลยว่า เฮ้ยเว้าเป็นเล่นไปพวกสร้างง่า จะแสดงท่าทางอยากได้ ง่าช้างเป็นสิ่งที่มีค่าหลายกว่าเออ ผู้บ่แม่นธรรมดาเด้โดยเฉพาะเนี่ยง่าช้างเนี่ย แต่แม่นว่าได้ง่าเป็นๆเลยเนี่ย มันดีแท้ๆเด้ดีกว่าง่าง่าช้างที่ตายอีกได้วะ เออเออเออถ้าพวกท่านอยากได้นี่ข้าพเจ้าสิไปหามาให้ว่าซั่นเอาไปไปเอามาเลยไปเอามาเลยเอามาเดี๋ยวนี้ได้ยิ่งดีว่าซั่น เมื่อพวกสร้างง่ายืนยืนยันว่าจังไดจังไดก็รับสื่อแน่นอน พรานป่ากับเฝ้ากลับมาบ้านเตรียมเลื่อยเหล็กและก็เสบียงและก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปป่าหิมพานต์มองอยู่ของพญาช้างสีละวะทันที เขาชำนาญการเดินทางและก็จื้อจำเครื่องหมายได้ดี เดินทางอยู่บ่จักมือจะไปหอดไปถึงหม่องอยู่ของพญาช้าง พญาช้างสีละวะพ่อเห็นนายพรานผู้นั้นมา ตอนนี้มายืนอยู่เบื้องหน้าก็เลยได้ถามขึ้นบอกว่าท่านผู้เจริญ ท่านกลับมาเฮ็ดอีหยังล่ะ กลับมาเฮ็ดอีหยัง เออพญาช้างพญาช้างนายพรานป่ากันละล่ำละลัก ข้าพระเจ้าก็มาหาท่านนั่นละว่า เออมีเรื่องอีหยังบ่ พญาช้างข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนยากคนจนอยู่โตผู้เดียวบ่มีญาติบ่มีพี่น้อง แถมยังหากินฝืดเครื่องมาเทื่อนี่ก็เพื่อสิมาของาสั้นจักท่อนสองท่อนเพื่อเอาไปขายว่าซั่น พญาช้างสีเหล่าวะพอได้ยินจังซั่น ก็เว้าขึ้นเลยบอกว่าได้ได้ ถ้าง่าของข้าพเจ้านี่สิซอยให้ท่านเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ล่ะเอาเถอะ ได้ พญาช้างสีละวะนี่เว้าด้วยความเต็มใจ จากหันกระมอบลง พรานป่าดีใจหลายที่สิได้ง่าช้างเป็นๆเนี่ยไปขาย ซึ่งสิเฮ็ดให้เขาได้ราคางาม ก็เลยเฝ้าเอาเลื่อยออกมาเลื่อยตรงบริเวณส่วนปลายง่าทั้งสองข้าง ท่านที่ที่ง่าขาดตกลงถึงพื้นดินพญาช้างสีละวะก็เอาง่วงจับง่าทั้งสองนั่นขึ้นมากำไว้แน่น พร้อมกับเบ้าขึ้นบอกว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้านี่ให้ง่าทั้งสองนี่แก่ท่านเด้อ บ่แม่นเพราะว่าข้าพเจ้าบ่ฮักง่า ตรงกันข้ามข้าพเจ้านี่ฮักมันหลายเพราะมันเฮ็ดให้เรือนร่างของข้าพเจ้านี่สวยงาม แต่ว่ามันยังมีง่าอีกชนิดหนึ่งข้าพเจ้าฮักยิ่งกว่าเพราะว่าเป็นง่าที่สิเฮ็ดให้ข้าพเจ้านี่ได้ฮู้แจ้งธรรมทั้งปวง นั่นก็คือพระสัพพัญญุตญาณ และก็ยังซอยโลกให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่างใหญ่หลวง พ่อแล้วแล้วพญาช้างสีละวะก็สู้ง่วงตั้งจิตปรารถนาขอให้ได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าและก็ยืนง่าให้พรานป่ารับไป พรานป่าได้ง่าแล้วก็เฝ้าเดินทางกลับไปเมืองพาราณสีนำง่าช้างไปขายให้พวกสร้างง่าได้ราคาอย่างงดงามเลย เขาก็เป็นอยู่อย่างสุขสบายได้ระยะหนึ่ง ใส่เงินไป ใส่เงินไปเงินที่ขายง่าช้าง เงินก็เบิดที่ละบัดก็เลยเดินทางกลับมาขอตัดง่าส่วนที่ยังเหลืออีก พญาช้างพญาช้าง ง่าสองท่อนที่ท่านให้ไปขายเนี่ยได้ราคาเพียงแค่ใส่หนีเท่านั้น ข้าพเจ้ามาเทื่อนี่ก็เพื่อสิมาของ่าที่ยังเหลือไปขายอีก พรานป่าก็ทำท่าโอดครวญ พญาช้างสีละวะ พ่อได้ยินเพิ่นก็เว้าขึ้นเลยบอกว่าเอ้าเชิญท่านตัดเถาะ เว้ากับบ่เว้าซื่อๆ พร้อมกับหมอบลง พรานป่าก็ตัดเอาง่าไปอีกสองท่อนไล่ได้จากง่าสองท่อนนั่นซอยให้เขาเป็นอยู่ยังสบายได้ระยะหนึ่งอีก จากนั้นเขาก็กลับมาขอตัดง่าส่วนที่ยังเหลืออยู่อีก จนเถื่อสุดท้ายมาขอตัดเอาเงาเอาโค่นของง่าส่วนที่ยังฝังอยู่ในเนื้อ พญาช้างสีละวะก็เสียสละให้คือเขา บอกว่าเชิญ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 ตัดเอาเถอะ พรานป่ากับเหยียบง่วงช้างแล้วก็ปีนขึ้นไปเหยียบกระพ้องแล้วก็เอาส้นตีนส้นเท้ากระทืบไปที่ปลายง่าทั้งสองที่เหลือกุดอยู่ จนเนื้อจีกแนมเห็นเงาเห็นโค่นของง่า จากนั้นก็เลย ลงมาเอาเลื่อยแล้วก็ปีนขึ้นไปตัดจนขาด พอได้ตามที่ต้องการแล้วก็จากไปเฝ้าจากไป ด้วยความดีอกดีใจ ขณะที่เขาย่างจากพญาช้างสีละวะไปด้วยความดีใจนั้น กระพันเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นก็คือแผ่นดินหม่องที่เขาย่างไปอยู่หัน ได้แยกออกแล้วก็สูบเขาจมหายไป ท่านใดนั่นเองก็มีเปลวไฟจากอเวจีมหานรกลุกท่วมท่วมร่างของเขาแดงฉานขึ้นจังกับคมคุ้มด้วยผ้าสีแดง เทวดาตนหนึ่งสถิตอยู่บริเวณป่านั้นเห็นพฤติกรรมของพรานป่ามาตลอดจนกระทั่งฮอดเวลาที่ถูกแผ่นดินสูบ ก็เลยเว้าขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าโอ้ย คนอกตัญญูเห็นแก่ได้ แม้ผู้ใดโยกแผ่นดินทั้งหมดให้เขาครอบครอง กะบ่เฮ็ดให้เขาหยุดความโลภได้ โอ้ยคนอกตัญญูเห็นแก่ได้แม้ผู้ใดโยกแผ่นดินทั้งหมดให้เขาครอบครองกะบ่เฮ็ดให้เขาหยุดความโลภได้ดู ฝ่ายพญาช้างสีละวะแม้ตอนนี้ที่บ่มีง่าแล้ว แต่ก็สู่คมความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานบ่ได้ แต่ว่าในจิตในใจนั้น ก็บ่ได้เจ็บแค้นผ่านปาเลยแม้แต่น้อย ด้วยความเจ็บปวดจากบาดแผล มันจะเลยเฮ็ดให้ สร้างสีละวะพญาช้าง ล้มไปเมื่อหอดอายุไข ออกตนญาติย่อมโซโปโซกัน นิทานเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิทานชาดก เป็นนิทานที่สอนดีเด้ โดยเฉพาะชาดกเรื่องนี้เนี่ย สอนให้เฮาได้ฮู้ว่าคนอกตัญญูอ่า แม้ตอนตำอิฐเนี่ย เบิ่งแล้วสิหงเฮืองเหลืองเหลือบคนอกตัญญูเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็สิพ้อกับความวิบัติ คือจังกับผ่านป่าอกตัญญูต่อพญาช้างสีละวะและกับพ้อกับความวิบัติถือแผ่นดินสุกจังไดก็จังซักนี่ล่ะญาติโยมสุปุโสคอน ในนิทานเรื่องนี้เนี่ย เพิ่นสอนคำสอนหนึ่ง บอกว่าคนอกตัญญูเห็นแก่ได้เนี่ยแม้ผู้ใดสิยกแผ่นดินทั้งหมดให้เขาครอบครอง กะบ่เฮ็ดให้เขาหยุดความโลภได้เนี่ยอันนี้ก็คือกันเด้ ความอยากได้ใครมีเนี่ยล่ะเออความโลภกิเลสเออกิเลสของคนกิเลสของมนุษย์เนี่ยเออได้หลายปานใดก็ยังว่าบ่ได้บ่ได้จังซั่นล่ะเออซ้ำบ่นำแบบนี้ยังอกตัญญูเวียนบ่ล่ะเบิ่งที่ล่ะออกสัญญาติย่อมเออนิทานเรื่องนี้นี่สอนดีแท้ๆเด้ลองนำไปคิดเบิ่งเด้อเออลองนำไปคิดเบิ่ง แต่ว่าพญาช้างเพิ่นเออนั่นล่ะในยุคนั้นสมัยนั้นจะเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยล่ะก็คือพระพุทธเจ้าของเฮานั่นล่ะเพิ่นเสวยเอ่อ พระศาสตร์ของเพิ่นเป็นพญาช้างเป็นช้างขาวปลอดทั้งโตช้างเผือกเบิ่งแล้วคือจังกับของเงินเนี่ยบุ้ยบ่แม่นธรรมดาเนาะออกตนญาติย่อมสุปุโสกัน เพิ่นปรารถนา พระโพธิญาณนี่ล่ะเพิ่นปรารถนาพระโพธิญาณ บ่แม่นธรรมดาเด้ปรารถนาพระสัพพัญญุตญาณเนี่ยยอมเสียสละ แม้ว่าง่านี่สิเป็นสิ่งที่ฮักแต่ว่าก็ยอมเสียสละว่าซั่นไปเออบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยอย่าเป็นคนอกตัญญูญาติโยมเนาะเอออกตัญญูเนี่ยบ่ดีเด้ คนอกตัญญูเห็นแก่ได้ แม้ใครจะยกแผ่นดินทั้งหมดให้เขาครอบครองก็ไม่ทำให้เขาหยุดความโลภได้ดอกเป็นว่าเลยญาติโยมโอ้ยเนาะเออเอาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคนที่อกตัญญูเนี่ย แม้ตอนตำอิดเบิ่งแล้วเออสิหงยั่งเจริญว่าซั่นไปเออแต่ว่าสุดท้ายก็สิพ้อความวิบัติจังซั่นล่ะเนาะกรรมมันตามท่านเด้กรรมมันตามท่านเด้เออคือจังกับผ่านป่าจังซี่แล้วเนาะทั้งทั้งที่เออพญาช้างสีรวะเพิ่นซอยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแทนที่สิพ้อว่าซั่นไปแต่ว่าก็ยังบ่พ้อเออได้ซ้ำนี่ก็สิเอาซ้ำนั่นได้แล้วก็บ่ยอมพ้อว่าซั่นไปนี่แหละนี่ละอันนี้ก็เป็นนิทานแต่ชาดกที่เตือนจิตสกิจใจได้เรื่องหนึ่งคือกันเนาะนี่เห็นว่าล่ะโอ้จังแม่นดีได้